เอาสบายดีพี่น้องนะครับ มาเข้าสู่การป่นมากัน มาหัดจับแมงกีฃอนให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้คือแบ่งมาป่นแล้วเด้อนี่ โตแมงกีฃอน นี่โตแมงกีฃอนเห็นบ่นี่ นี่โตสิล่ะ โตแมงกีฃอน บาดเฮาเอามาตำบักพริกกระเทียมใส่เรียบร้อยแล้ว ใส่ผักใส่แมงมันนี่ ตำแล้วก็ตักออกตัวบาด ตักมันเรียบร้อยแล้วครับ บาดนี้เฮาก็ไปเอาน้ำใส่น้ำร้อน น้ำร้อน อันนี้บ่ อันป่นกีฃอนนี่ มันเฮ็ดได้หลายอย่างนะครับ ไอ้เฮาตำผงก็ตำใส่บักม่วงก็ได้ ก็ใส่เครื่องปรุงคือกัน อันนี้มื้อนี้ผมสิป่นแหลวมื้อนี้ ป่นใส่น้ำ ได้จ้ำกินกับลวกผัก ไปเอาน้ำร้อนใส่ก่อน แต่ว่าคันสิเอาน้ำลวกผักใส่ก็ได้ครับ แต่มันผมใส่เกลือไปนำ ย้านมันเค็ม อันนี้เอาน้ำร้อนธรรมดาใส่ไปก่อน นี่แหละครับ เฮาน้ำร้อน เฮาก็เทลง เอาพอประมาณ อย่าให้มันแหลวบ่เกินไปนี่ เทน้ำร้อนแล้วเฮาก็คน ซิม ใส่ผงชูรสที่หยังเรียบร้อยแล้ว ซิม มันคันมันจางก็ใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยก็ได้นะครับ นี่ผักที่กินครับ มื้อนี้ลวกแล้วเด้อครับ ผัก อันนี้ผักขิก เป็นเขี้ยนี่ มันสุกลอกกินข้างนอกมัน อันนี้ผักลำ ยอดผักบวบ แล้วก็ผักหอมหน่อยนะครับ มื้อนี้ เมนูของเฮามื้อนี้ก็ป่นกีฃอน มีเท่านี้เด้อครับ บ่เฮ็ดยาก เฮ็ดได้กิน ป่นแล้วก็ลวกผักก็ลวกแล้ว บาดนี้ก็มีแต่กิน กินข้าวแล้วก็อาบน้ำ พักผ่อนนอน มื้ออื่นไปทำการทำงานต่อไปนะครับ มื้อนี้ก็ทางบ้านเฮาก็มีบุญผะเหวด บางหันก็ไปถ่ายคลิปนะครับ ไปถ่ายคลิปเพิ่นเชิญผะเหวดเข้าเมือง มื้อนี้ มื้ออื่นก็เป็นมื้อเทศน์ผะเหวดนะครับ ทั้ง 13 กัณฑ์ แล้วก็มีการแห่กัณฑ์หลอน แล้วก็มีพี่น้องไปจับฉลาก ฉลากนะครับ ว่าถืกกัณฑ์ใด กัณฑ์มัทรี กัณฑ์ชูชก กัณฑ์หยังกะ พระสงฆ์เพิ่นก็ได้มาเทศน์มื้ออื่นนะครับ ก็ถวายกัณฑ์เทศน์ไป ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในหมู่บ้านครับ เอากัณฑ์เทศน์ไปถวายพระสงฆ์ที่เพิ่นมาเทศน์ผะเหวดในมื้ออื่นนะครับ นี่คือประเพณีของอีสานบ้านเฮา ฮีต 12 คอง 14 เดือน 3 บุญข้าวจี่ เดือน 4 บุญผะเหวด ประเพณีภาคอีสานเฮาเอาทุกหมู่บ้านครับ บุญผะเหวด คือหมู่บ้านใดบ่เอานี่บ่มีนะ มีแต่เอาทุกหมู่บ้าน สำหรับภาคอีสานเฮานะครับ อันนี้คือประเพณีของบ้านเฮานะครับ ที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดพาทำมา เฮาก็ต้องหมู่เป็นลูกเป็นหลานกันปฏิบัตินำเพิ่นไปนะครับ ยังบ่ยังงาน เพื่อให้สร้างความสมัครสมานสามัคคีนะครับ ให้พี่น้องตุ้มโฮมกันนะครับ นี่คือเป็นกุศโลบายอีกแบบหนึ่งที่ให้พี่น้องมาฮู้ร่วมโฮมทำบุญกันนะครับ บุญผะเหวดเดือน 4 ของภาคอีสานเฮานะครับ ฝากต้อนพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สำบายดี